งก์ชันก็คือ คำว่าลิมิตนะครับหัวข้อวันนี้นะครับก็คือ1ลิมิตนะครับลิมิตของฟังก์ชันนะครับลิมิตนะครับลิมิตของฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันนะครับลิมิตของฟังก์ชันที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับก็คือเรื่อง นี้นะครับเรื่องนี้นะหัวข้อนี้นะครับจุดประสงค์นะครับ จุดประสงค์ของเราก็คือนะครับ หาค่า ลิมิต ของฟังก์ชันได้นะครับ หาค่าลิมิตของฟังก์ชันได้นะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าโจทย์เขาให้มาเป็นลิมิตของ f(x) นะครับโดยที่ x เข้าใกล้2เราจะได้อะไรนะครับเมื่อนะครับจะได้อะไรนะครับเมื่อ f(x) นะครับเมื่อ f(x) ที่เขาให้มาต่างๆเป็นดังนี้เป็น 2x บวก1 f(x) นะครับ เท่ากับ x กำลัง2 f(x) เท่ากับ1ส่วน x f(x) เท่ากับ root x นะครับแล้วแต่ว่าโจทย์นะครับโจทย์เนี่ย เขาจะให้อะไรเรามานะครับโจทย์พวกนี้เราจะไปแทนนะครับอะไรเรามาแล้วลิมิตค่าที่ได้มันจะเป็นอะไรนะครับแล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้ 2x เข้าใกล้2เนี่ยมันจะเข้าใกล้โจทย์เขาจะกำหนดมาว่าจะเข้าใกล้อะไรก็ได้ที่เป็น x ที่เป็นจำนวนจริงคนจำนวนจริง x ที่เป็น r จะเข้าใกล้อะไรก็ได้ครับคือโจทย์ที่เขาจะให้มาแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องพวกนี้นะครับก็คือจุดประสงค์ของวันนี้เราจะหาค่าพวกนี้ได้เราจะหาค่าพวกนี้ได้ในหนังสือแบบเรียนนะครับแบบเรียนของเรานะครับของอักษรเจริญพัฒน์นะครับเราจะอ้างอิงครูจะอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้จะอยู่ที่หน้า52ครับเรื่องลิมิตของฟังก์ชันนะครับลิมิตของฟังก์ชัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างทีละข้อเลยนะครับตัวอย่างอ่ะลิมิตของฟังก์ชันเช่น ตัวอย่างที่1นะครับตัวอย่างที่1อ่ะตย1นะครับตย1ตัวอย่างที่1ถ้าครูบอกว่าเด็กๆจงหาลิมิต ของ 2x โดยที่ x เข้าใกล้1แล้วกันนะ 2x โดยที่ x เข้าใกล้1เราอยากรู้ว่าถ้า x เข้าใกล้1เนี่ยนะครับถ้า x เข้าใกล้1เนี่ยแล้วลิมิต ของ 2x เนี่ย มันจะไปไหนมันจะได้อะไรนะครับมันจะไปไหนจะได้อะไรเราก็ลองสร้างตารางครับเราให้ x x ตัวนี้ fx นะครับ x fx นะครับ ปึ๊บเราก็สร้างขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมา ครับ เราสร้างขึ้นมานะครับโดยให้ x เป็น x ของเราเข้าใกล้1ใช่ไหมครับ x ของเราเข้าใกล้1เนี่ยมันจะมีอยู่2เงื่อนไขคือเข้าใกล้1ด้านลบเข้าใกล้1ด้านลบก็คือ x เราน้อยกว่า1นะครับ x เราน้อยกว่า1เข้าใกล้1ด้านลบเราก็มาดูซิว่าเข้าใกล้1ด้านลบมันมีเลขอะไรบ้างก็จะเป็น 0 0.8 ก็ได้นะครับ 0.8 0.9 นะครับ 0.99 นะครับ แล้วก็ 0.999 นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้เห็นไหมลูกเราก็ได้มาอีกอันนึงครับ x
ทำไมล่ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ล่ะ
มากกว่า1นะครับ x มากกว่า1ก็คือ
แม่บอกว่า
x เข้าใกล้1ด้านบวกนะครับ x เข้าใกล้1ด้านบวกก็คือ x เราก็เขียนเลขขึ้นมาก่อนแล้วเราก็ไปแทนค่านะครับ x fx fx มีอะไรบ้างที่มันเข้าใกล้1ด้านบวกก็จะมีอะไรครับ 1.1 1.1เข้าใกล้1ด้านบวกนะครับ 1.1 1.01นะครับจะมีค่าเข้าใกล้1 1.001 นะครับ แล้วก็ 1.0001 อย่างเงี้ยนะครับเราก็มาดูว่าพฤติกรรมของ x เมื่อเข้าใกล้ค่าพวกนี้แล้วเนี่ย ค่าที่ได้นะครับมันจะเป็นค่าอะไรค่าที่ได้มันจะเป็นค่าอะไรนะครับ ค่าที่ได้มันจะเป็นค่าอะไรเราก็แทนค่าลงไปครับถ้านะครับ x ของเราเนี่ยเข้าใกล้1ด้านลบนะครับอันนี้1ด้านลบนะครับอันนี้คือ1ด้านบวกนะครับเราก็ลองดูนะครับเพื่อแทนค่าลงไปนะครับแทนค่าลงไปแล้วก็คำนวณออกมานะอันนี้ก็คือเราก็เอา 0.8 ไปแทนใน x นะครับ 0.8 ไปแทนใน x ก็จะกลายเป็น 0.8 คูณ2นะครับคูณ2ได้ 1.6 นะครับ 1.6 อันนี้ 1.6 1.6 นะครับแล้วเราก็เอา 0.9 นะครับคูณ2ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 1 นะครับ นี่ก็จะกลายเป็นนะครับ อาจจะกลายเป็น 1.8 นะครับแล้วก็เอา 0.99 นะครับ 0.99 ก็ได้ 1.98 นะครับ 1.98 นะครับแล้วก็เอา 0 จุดอีกตัวนึงก็คือ 0.9 อีกตัวนึงครับ ก็ได้เป็น 1.998 สังเกตเห็นว่านะครับค่าตัวเนี้ยถ้ามันมีค่าเข้าใกล้นะครับใกล้2มากๆเลยเนี่ย เราลองเดาว่าเข้าใกล้2มากๆเนี่ยใกล้2มากๆเนี่ยค่าเราจะนะครับ ใกล้1ก็ทีนะอันนี้ก็คือถ้าค่าของเรามีค่าใกล้1นะครับ ใกล้1มากๆนะครับใกล้1นะครับตัวนี้ครูขอลบแป๊บนึงนะครับ ใกล้1นะครับลูกใกล้1มากๆค่าเรานี่มีค่าใกล้1มากๆเนี่ยจะเห็นว่าค่า fx ของเราเนี่ยมันจะวิ่งไปใกล้2เขียนไหมลูกมันจะวิ่งไปใกล้2ทำนองเดียวกัน เราก็ลองมาเช็คตรงนี้อีกทีนึงครับถ้าเกิดx ของเราเป็น 1.1 ล่ะเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับคิดเลขดูเลยครับ 1.1 นะครับ x ของเราเป็น 1.1 ก็จะกลายเป็น 2.2 นะครับถ้า x ของเราเป็น 1.01 ล่ะ มันก็จะกลายเป็น 2.02 นะครับถ้า x ของเราเป็น 1.01 ล่ะ มันก็กลายเป็น 2.002 นะครับถ้า x ของเราเป็น 1.0001 ล่ะมันก็จะกลายเป็น 2.0002 โอเคไหมครับก็จะสังเกตเห็นว่า อันนี้ก็เข้าใกล้1เลขค่าของเราก็จะเข้าใกล้2เพราะฉะนั้นเราก็สรุปนะครับเราก็สรุปว่า ลิมิตของ 2x เนี่ย โดยที่ x เข้าใกล้ 1 ที่น้อยกว่า 1 ก็คือด้านลบนะด้านลบตัวนี้ปุ๊บเราจะได้2นะครับแล้วลิมิต ของ 2x นะครับโดยที่ x เข้าใกล้ 1 ด้านบวกเนี่ย เราจะได้ 2 เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้นะครับอย่างมั่นใจเลยว่า 2 ค่านี้มันเท่ากันนะครับ2ค่านี้นะครับ2ค่านี้นะครับ2ค่านี้มันเท่ากันนะครับ2ค่านี้ครับ2ค่านี้มันเท่ากันเพราะฉะนั้นถ้ามันเท่ากันปุ๊บเราก็สรุปได้ทันทีเลยว่าลิมิตของ 2x โดยที่ x เข้าใกล้ 1 เฉยๆเนี่ย มันได้ 2 นะครับมันได้2ครับ ครับข้อนี้มันได้2เห็นไหมครับมันได้2ทีนี้วิธีนะครับวิธีเช็คถ้ามันเป็นลิมิตต่อเนื่องเดี๋ยวเราจะพูดกันอีกทีในเคสถัดไปนะครับแต่เราจะใช้วิธีลัดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ให้พวกเราศึกษาตรงนี้ก่อนไปดูตัวอย่างเงื่อนไขครับอีกตัวอย่างหนึ่งครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะตัวอย่างหนึ่ง เดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับตัวอย่างหนึ่ง ครับ จงหานะครับข้อที่2นะครับข้อที่2ข้อที่2นะครับข้อที่2จงหาลิมิตนะครับจงหาลิมิตนะครับ ลิมิตของ f(x) นะครับ ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้6เข้าใกล้6นะครับ x เข้าใกล้6โดยที่นะครับโดยที่ f(x) นะครับของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เป็นฟังก์ชันเงื่อนไขนะครับโดยที่ได้เป็น root x ลบ 6 บวก5 นะครับ
สองแก้วนะคะหวานน้อย แล้วก็นมเย็น หนึ่ง
มันไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงนะ โอเคนะครับตัวนี้ บวก5นะครับโดยที่นะครับโดยที่ x มากกว่าเท่ากับ6นะครับอันนี้ root 6ลบ x นะครับ root 6ลบ x แล้วก็บวก5เมื่อ x น้อยกว่า6นะครับเมื่อ x น้อยกว่า6เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปแทนค่าลงไปอันดับแรกเราต้องหาลิมิตครับ ลิมิตของ f(x) นะครับ f(x) โดยที่ x เข้าใกล้6ด้านลบก่อน6ด้านลบก่อนจริงๆเราแทนค่าในตารางนะครับแต่เทคนิคของครูก็คือว่าเรามาดูว่าด้านลบเนี่ย x มันต้องน้อยกว่า6ครับ x น้อยกว่า6เพราะฉะนั้นเราใช้ก้อนล่างก้อนนี้ครับ เราใช้ก้อนล่างก้อนนี้นะ ใช้สีแดงนะ เราใช้ก้อนล่างก้อนนี้นะลูกเราใช้ก้อนล่างก้อนนี้ครับเราใช้ก้อนล่างก้อนนี้ครับ เพราะว่า x เพราะว่าเงื่อนไขคือ x น้อยกว่า6นะครับเราใช้ก้อนล่างก้อนนี้ก็เอาไปแทนค่าครับเอา6ไปแทนค่ามันก็จะกลายเป็น root 6 root 6ลบ6 0ก็กลายเป็น5ก็คือ root อะไรครับ root 6เอาไปแทนค่าใน x ครับลบ6บวก5นะครับก็เท่ากับ5อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยเอาไปแทนค่าได้เลยนะครับแล้วก็ลิมิตของ f(x) โดยที่ x เข้าใกล้6ด้านบวกนะครับเราก็ไปดูบวกครับอันนี้คือด้านบวกนะครับคือ x มากกว่า6ตัวนี้คือด้านบวกตัวนี้จะใช้เพราะฉะนั้นด้านบวกเนี่ยเราจะใช้ก้อนบนนะครับใช้ก้อนบนด้านบวกใช้ก้อนบนเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยครับมันก็ x ของเราคือ6นะครับ6ลบ6นะครับ6ลบ6นะครับพอดีครูลากยาวไปนิดหนึ่งลบก่อนแล้วก็บวก5นะครับบวก5 บวก5นะครับบวก5โอเคไหมครับมันก็เท่ากับ5เหมือนกันเพราะฉะนั้นซ้ายขวาเท่ากันเราเห็นว่านะครับเราเห็นว่าซ้ายขวามันเท่ากันนะครับซ้ายขวาตัวเนี้ยครับซ้ายขวาตัวเนี้ยนะครับเท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าลิมิตนะครับลิมิตของ f(x) นะครับโดยที่ x เข้าใกล้6เนี่ยก็เท่ากับ5ก็เสร็จแล้วครับข้อนี้ครับ